เรื่องนี้ผมเอง โรมาโน่ฟันธงให้เลยลิเวอร์พูลมีแผนจะซื้อใครตลาดรอบนี้หรือไม่ หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก อังกฤษที่สถานการณ์ในช่วงการซื้อขายนักเตะในตลาดหน้าหนาวยังคงเงียบอยู่เหมือนเดิม แม้จะต้องเสียนักเตะหลักอย่างโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่และ นาบี้เกอิต้าที่ต้องไปรับใช้ชาติในการศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นทำให้แฟนบอลของทีมเชื่อกันว่าเยอร์เก้นคล็อป กุนซือชาวเยอรมันคงจะมีแผนเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวอย่างแน่นอนเพื่อเข้ามาเติมเต็มในการลุ้นแย่งแชมป์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในโปรแกรมช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามฟาบริซิโอโรมาโน นักข่าวชื่อดังที่รู้ลึกรู้จริงได้ออกมาดับความฝันของเหล่าบรรดา เดอะค็อปด้วยการเผยว่าเยอร์เก้นคล็อปต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ที่มีคุณภาพและมีประโยชน์ในระยะยาว ดังนั้นมันไม่ใช่แค่หาผู้เล่นมาใช้แก้ขัดในช่วงระยะเวลาแค่หกเดือนดังนั้นด้วยเหตุผลนี้ทำให้ลิเวอร์พูลจะไม่มีการเซ็นสัญญากับผู้เล่นรายใดในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ นักข่าวลูกหนังชื่อดังชาวอิตาลีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสายข่าวที่แม่นยำ เผยแบบหมดเปลือก อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา